สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่งแฟนตาซีสำหรับจักรวาลการ์ดยูกิโอในวันนี้นะครับผมมีซีรีส์เป็น สอง ซีรีส์นะ แต่ว่าดูซีรีส์มันเชื่อมกันนะครับ แล้วก็จำนวนการ์ดไม่ได้เยอะ ก็เลยขอเอามารวมกันในคลิปเดียวเลยกันแล้วกัน คือซีรีส์ที่มีชื่อว่า Elemental Lord แล้วก็ Element Saber ครับผมซึ่งแน่นอนครับผมโลกยูกิโอเนี่ยมีคำว่า Element เข้ามาปุ๊บมันก็ต้องเป็นอะไรที่ว่าด้วยเรื่องของการมีธาตุนู้นธาตุนี้เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับซึ่งดูจากทรงของพวกมอนสเตอร์ทั้งหลายแล้วเนี่ยก็เออมีหลากหลายธาตุอยู่เหมือนกันนะครับสมความเป็น Element นะมีธาตุดินน้ำลมไฟแสงสว่างความมืดนะครับซึ่งการครบองค์ประกอบแบบนี้แหละมันก็จะเป็นอีกซีรีส์แนวหนึ่งนะครับที่น่ารักน่าชังสำหรับโลกยูกิโอนะเดี๋ยววันนี้ก็จะมาไล่เรียงกันไปนะครับว่าพวกมันจะมีเอฟเฟกต์การเชื่อมโยงอะไรถึงกันได้ ซึ่งถ้าแบ่งเป็นซีรีส์ใดซีรีส์หนึ่งผมว่ามันจะอยู่กันยากนะผมว่าการมา support กันของสองซีรีส์นี้น่าจะเป็นอะไรที่เหมาะสมที่จะเอามาเล่นคู่กันนั่นเองครับโดยผมจะพูดถึง Element Saber ก่อนนะครับแต่ว่าก่อนจะพูดถึงรายตัวก็ต้องมาพูดถึงเอฟเฟกต์ร่วมที่พวก Element Saber มีเหมือนกันนะครับ Element Saber เนี่ยมอนสเตอร์จะมีอยู่ทั้งหมดเจ็ดตัวนะครับแล้วไอ้เจ็ดตัวนี้เนี่ยจะมีอยู่หกตัวที่มีเอฟเฟกต์ร่วมดังนี้ครับเอฟเฟกต์ร่วมนั้นก็คือว่าถ้าเกิดว่าการ์ดใบนั้นอยู่ในสุสาน turn ละครั้งให้เราประกาศธาตุขึ้นมาหนึ่งธาตุแล้วทีนี้เนี่ยการ์ดใบนั้นที่อยู่ในสุสานจะกลายเป็นธาตุที่ประกาศนั้นไปจนกว่าจะจบ turn ครับซึ่งอันนี้แหละครับผมก็จะเป็นเอฟเฟกต์ที่ตอนที่ผมพูดมอนสเตอร์หกตัวแรกของ Element Saber ผมไม่พูดเอฟเฟกต์นี้แล้วนะครับก็จะไปแตะเอฟเฟกต์หลักของตัวมันกันเลยโดยก็มารู้จักกันตัวแรกก่อนเลยนะครับผมคือ Element Saber ไอนะครับ Element Saber ไอนะเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุดินเผ่านักรบเลเวลสองพลังโจมตีเก้าร้อยป้องกัน หนึ่งพันแปดร้อย การ์ดใบนี้นะครับเอฟเฟกต์หลักของมันก็คือว่า turn ละครั้งให้เราเลือกมอนสเตอร์ Element Saber หนึ่งตัวจากบนมือส่งลงสุสานไปแล้วทีนี้เราจะสามารถเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อ Element Saber หรือมอนสเตอร์ติดชื่อ Elemental Lord โดยเลือกจากสุสานของเราและต้องไม่ใช่ตัวของไอนะตัวนี้เองนะครับผมเอามอนสเตอร์ตัวนั้นอัญเชิญแบบพิเศษลงมาบน field โดยไม่สนใจเงื่อนไขแล้วทีนี้ก็มาที่ตัวต่อมา Element Saber Magani ครับผม Element Saber Magani เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุลมเผ่านักรบเลเวลสองพลังโจมตี หนึ่งพันสามร้อย ป้องกัน หนึ่งพันสองร้อย เอฟเฟกต์หลักของมันนะครับผม turn ละครั้งเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อ Element Saber หนึ่งตัวจากบนมือส่งลงสุสานไปแล้วทีนี้เลือกมอนสเตอร์ติดชื่อ Element Saber หรือมอนสเตอร์ติดชื่อ Elemental Lord หนึ่งตัวจากใน deck เอาการ์ดใบนั้นเพิ่มขึ้นมาบนมือครับผมอ่าซึ่งเอฟเฟกต์มันก็จะโยงๆประมาณนี้ได้อยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่ามันเป็นเอฟเฟกต์เฉพาะตัวที่มีจุดต่างกันประมาณนี้ไงแล้วตัวต่อมาครับผมมีดินมีลมแล้วก็ต้องมีน้ำนะครับการ์ดใบนี้คือ Element Saber Naru ครับผม Element Saber Naru เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุน้ำเผ่านักรบเลเวลสามพลังโจมตี หนึ่งพันห้าร้อย ป้องกัน หนึ่งพัน การ์ดใบนี้เอฟเฟกต์หลักคือ turn ละครั้งเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อ Element Saber หนึ่งตัวจากบนมือส่งลงสุสานไปแล้วทีนี้เลือกมอนสเตอร์ติดชื่อ Element Saber หรือมอนสเตอร์ติดชื่อ Elemental Lord หนึ่งตัวจากในสุสานของเราเอามอนสเตอร์ตัวนั้นเพิ่มขึ้นมาบนมือครับ <laughs> ดูแล้วมันจะแบบสลับวงแค่นี้นะครับผมเอาจากในสุสานเอาจากใน deck เพิ่มขึ้นมือหรืออัญเชิญแบบพิเศษน่าจะเป็นทรงนี้กันทั้งนั้นเลยนะและตัวต่อมาครับผม Element Saber Maro ครับ Element Saber Maro เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุไฟเผ่านักรบเลเวลสามพลังโจมตี หนึ่งพัน พันเจ็ดร้อย ป้องกัน สองร้อย ครับ การ์ดใบนี้นะครับผมเอฟเฟกต์ของมันคือ turn ละครั้งเลือกอะไรครับมอนสเตอร์ติดชื่อ Element Saber หนึ่งตัวจากบนมือส่งลงสุสานแล้วทีนี้เนี่ยเราจะสามารถเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อ Element Saber หรือมอนสเตอร์ติดชื่อ Elemental Lord หนึ่งตัวจากใน deck ส่งลงสุสานไปครับมีเลือกส่งลงสุสานด้วยนะครับเออก็มุกนะมุกมันก็จะตันๆประมาณนี้ได้นะครับแล้วตามด้วยการ์ดใบต่อมา Element Saber Molef ครับ Element Saber Molef เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุมืดเผ่านักรบเลเวลสี่พลังโจมตี หนึ่งพันเก้าร้อย ป้องกันศูนย์การ์ดใบนี้นะครับผมเอฟเฟกต์ของมันคือ turn ละครั้งเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อ Element Saber หนึ่งตัวจากบนมือส่งลงสุสานและทีนี้เลือกมอนสเตอร์ที่หงายหน้าอยู่บน field หนึ่งตัวเอามอนสเตอร์ตัวนั้นเปลี่ยนเป็นสภาพคว่ำหน้าตั้งป้องกันโดยที่เอฟเฟกต์นี้ของมันสามารถใช้งานใน turn ของอีกฝ่ายหนึ่งได้ด้วยแล้วตัวต่อมาก็จะเป็นตัวธาตุแสงนะครับผมครบหกธาตุแล้วเนาะ Element Saber Rapavilla ครับ Element Saber Rapavilla เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุแสงเผ่านักรบเลเวลสี่พลังโจมตี สี่ร้อย ป้องกัน สองพันหนึ่งร้อย ครับการ์ดใบนี้นะครับผมเอฟเฟกต์หลักของมันก็คือ turn ละครั้งถ้ามีการ์ดเวทมนต์กับดักใช้งานขึ้นมาปุ๊บเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อ Element Saber หนึ่งตัวจากบนมือส่งลงสุสานไปแล้วก็ทำให้เอฟเฟกต์นั้นไร้ผลแล้วก็ทำลายการ์ดใบนั้นทิ้งไปด้วยครับซึ่งที่เหลือก็จะเป็นเอฟเฟกต์ร่วมทั้งหมดทั้งมวลเลยเนาะที่ผมไม่ได้พูดถึงในเอฟเฟกต์ที่สองของพวกมันโดยที่ว่าการเปลี่ยนธาตุของพวกมันระหว่างที่อยู่ในสุสานอันเนี้ยผมเชื่อเลยว่ามันจะต้องมีนัยยะที่อาจจะแบบในพวก Element Saber ด้วยกันเองนะครับยังไม่ได้แสดงผลตัวนั้นอะไรค่อนข้างเยอะเนาะในความหมายก็คือว่ามันทิ้งการ์ดที่ติด Element Saber ด้วยกันเองลงสุสานไปแล้วก็แสดงเอฟเฟกต์อะไรบางอย่างยังไม่ได้มีการเน้นเรื่องของธาตุมอนสเตอร์ที่อยู่ในสุสานอะไรขนาดนั้นเนาะแล้วพวกมันจะเปลี่ยนธาตุเพื่ออะไรถูกไหมอย่างที่บอกครับว่าคาดเดาได้ว่ามันจะโยงไปยังตัวที่เหลือนี้นี่เองครับผมและจะรออะไรอยู่แล้วครับมาที่ตัวที่เจ็ดกันครับผม Element Saber Virad ครับ Element Saber Virad เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุแสงเผ่านักรบเลเวลหกพลังโจมตี สองพันสี่ร้อย ป้องกัน สองพันหนึ่งร้อย การ์ดใบนี้นะครับผมไม่มีเอฟเฟกต์ร่วมแล้วนะมันก็เป็นมอนสเตอร์ชั้นสูงสุดของ Element Saber แล้วแหละครับจากการที่ว่ามันเป็นตัวเลเวลหกโดยที่ว่าเอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้ก็จะมีอยู่สองอย่างเอฟเฟกต์ที่หนึ่งก่อนเลยครับผมสามารถใช้งานได้ turn ละครั้งเอฟเฟกต์นั้นก็คือเลือกมอนสเตอร์สองตัวที่อยู่บนมือของเราโดยต้องไม่ใช่การ์ดใบนี้นะครับผมเลือกสองตัวนั้นส่งลงสุสานเสร็จปุ๊บเราจะสามารถอัญเชิญการ์ดใบนี้จากบนมือลงไปบน field แบบพิเศษแล้วทีนี้เอฟเฟกต์ที่สองนะครับผมคือตราบใดที่การ์ดใบนี้หงายหน้าอยู่บน Monster Zone ตอนที่เราส่งการ์ดจากบนมือลงสุสานไปเพื่อใช้เอฟเฟกต์การอัญเชิญแบบพิเศษอันที่หนึ่งเมื่อกี้ไปนะครับผมเราส่งมอนสเตอร์ตัวที่เราส่งลงสุสานไปนั้นมีธาตุอะไรบ้างเนี่ยมอนสเตอร์ Element Saber กับมอนสเตอร์ Elemental Lord ที่อยู่บน field ของเราจะมีเอฟเฟกต์ดังนี้เกิดขึ้นนะครับถ้าเราส่งการ์ดจากบนมือลงสุสานไปเป็นตัวธาตุดินหรือธาตุลมมอนสเตอร์สองซีรีส์ที่ว่าไปเมื่อกี้จะไม่ถูกทำลายจากการต่อสู้และถ้าเกิดว่าเราส่งมอนสเตอร์ธาตุน้ำหรือธาตุไฟมอนสเตอร์สองซีรีส์นั้นก็จะไม่ถูกทำลายโดยเอฟเฟกต์ของการ์ดและสุดท้ายครับผมถ้าเราส่งเป็นมอนสเตอร์ธาตุแสงกับธาตุมืดไปการ์ดสองซีรีส์นั้นก็จะไม่ตกเป็นเป้าเอฟเฟกต์ของการ์ดอีกฝ่ายซึ่งง่ายๆว่าไอเอฟเฟกต์ที่จะแสดงเงื่อนไขเนี่ยนะครับมันมีอยู่หกธาตุเนาะซึ่งหกธาตุนั้นแบ่งเป็นสามคู่ถ้าเกิดว่าเราทิ้งการ์ดให้มันมีความหลากหลายมอนสเตอร์ของเราก็จะแข็งแกร่งขึ้นได้โดยการได้รับเอฟเฟกต์เพิ่มที่มันแตกต่างกันออกไปครับผม ยกตัวอย่างเช่นถ้าเราทิ้งแบบว่าธาตุดินกับธาตุน้ำใช่ไหมก็จะไม่ถูกทำลายจากการต่อสู้ด้วย แล้วก็จะไม่ถูกทำลายจากเอฟเฟกต์ของการ์ดด้วยนั่นเองครับผ่านไปกับ Element Saber ต่อไปจะเป็น Elemental Lord กันบ้างนะครับใบแรกเลยครับผม Pyrorex the Elemental Lord เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุไฟเผ่าไดโนเสาร์เลเวลแปดพลังโจมตี สองพันแปดร้อย ป้องกัน สองพันสองร้อย ครับการ์ดไอ้พวก Elemental Lord นะครับผมมันจะมีเอฟเฟกต์ว่าด้วยเรื่องของการไม่สามารถอัญเชิญด้วยวิธีการปกติได้นะครับอย่างตัว Pyrorex นี้ก็ชัดเจนนะครับผมอัญเชิญปกติไม่ได้ วิธีการอัญเชิญของมันก็คือว่าถ้าในสุสานของเรามีมอนสเตอร์ธาตุไฟอยู่ ห้า ตัวปุ๊บเนี่ยเราถึงจะสามารถอัญเชิญแบบพิเศษมันลงมาได้นะครับอ่าทีนี้ก็เข้าใจความหมายเลยใช่ไหมว่าไอ้พวกการ์ดที่เล่ามาเมื่อกี้ทั้งหมดเราสามารถประกาศธาตุเพื่อเปลี่ยนธาตุของมอนสเตอร์ตัวนั้นๆให้กลายเป็นธาตุที่เราประกาศได้อย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในส่วนของการเพิ่มจำนวนธาตุของมอนสเตอร์ให้มีตัวเลขเท่ากับเงื่อนไขการอัญเชิญแบบพิเศษของเจ้าพวกมอนสเตอร์ Elemental Lord พวกนี้ก็จำเป็นนั่นเองครับซึ่งคาดเดาไม่ยากนะครับว่าไอ้ Pyrorex เนี้ยมันต้องมีมอนสเตอร์ธาตุไฟ ห้า ตัวใช่ไหมเพราะฉะนั้นไอ้ธาตุที่เหลือก็น่าจะต้องใช้ ห้า ตัวเหมือนกันแต่เป็นธาตุต่างๆที่ว่าไปอีกทีหนึ่งครับแล้วทีนี้เอฟเฟกต์หลักของตัวมันนะครับผม Pyrorex จะมีเอฟเฟกต์ที่หนึ่งว่าถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาได้สำเร็จแล้วเราสามารถเลือกมอนสเตอร์ที่อยู่บน field ของอีกฝ่ายได้หนึ่งตัวนะครับผมทำลายมอนสเตอร์ตัวนั้นทิ้งไปแล้วผู้เล่นทั้งสองฝ่ายก็จะได้รับความเสียหายตามครึ่งหนึ่งของพลังโจมตีมอนสเตอร์อีกฝ่ายนั้นที่ถูกทำลายไปครับและตามด้วยเอฟเฟกต์ที่สองนะครับผมการ์ดใบนี้ที่หงายหน้าอยู่บน field ถ้ามันต้องออกจาก field ไปเมื่อไหร่ Battle Phase turn หน้าของเราจะถูกข้ามไปนะซึ่งจะบอกว่าเอฟเฟกต์ที่สองนี้นะครับก็เป็นเอฟเฟกต์ร่วมของเจ้าพวก Elemental Lord เหมือนกันนะถ้าเกิดว่าพวกมันอยู่บน field แล้วมันต้องออกจาก field ไปเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ย turn หน้าเราจะไม่สามารถเข้า Battle Phase ได้ทั้งหมดเลยครับอันนี้ก็ถือว่ามีความทรงพลังที่สามารถอัญเชิญได้ง่ายถ้าเกิดว่ามีการ support จากพวก Element Saber เมื่อกี้นะครับแต่ว่าถ้ามันออกจาก field ไปปุ๊บเนี่ยเราก็จะเสีย turn ในการต่อสู้ไป turn หนึ่งนะเออเพราะฉะนั้นแล้วอันนี้ก็เป็นความเสี่ยงที่ต้องรับอีกทีนึงแล้วทีนี้มอนสเตอร์ตัวต่อมาครับผม Phosphorus the Elemental Lord ครับ Phosphorus the Elemental Lord เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุแสงเผ่า Fairy เลเวลแปดพลังโจมตี สองพันแปดร้อย ป้องกัน สองพันสองร้อย เอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้นะครับผมการ์ดใบนี้ก็ไม่สามารถอัญเชิญแบบปกติได้นะครับในสุสานเราจะต้องมีมอนสเตอร์ธาตุแสง ห้า ตัวถึงจะสามารถอัญเชิญการ์ดใบนี้ลงไปบน field แบบพิเศษโดยเอฟเฟกต์หลักของการ์ดใบนี้เลยนะครับก็คือว่าถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาได้สำเร็จแล้วให้ทำลายมอนสเตอร์ทุกตัวที่อยู่บน field ของอีกฝ่ายหนึ่งไปครับผมก็เป็นมอนสเตอร์ธาตุแสงที่มีเอฟเฟกต์การใช้ Thunderbolt นั่นเองนะและมอนสเตอร์ตัวต่อมาบ้าง Granso the Elemental Lord ครับผม Granso the Elemental Lord เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุดินเผ่านักรบสัตว์เลเวลแปดพลังโจมตี สองพันแปดร้อย ป้องกัน สองพันสองร้อย การ์ดใบนี้ก็เหมือนเดิมครับผมต้องมีมอนสเตอร์ธาตุดิน ห้า ตัวอยู่ในสุสานเราถึงจะสามารถอัญเชิญแบบพิเศษลงมาได้และเอฟเฟกต์หลักของการ์ดใบนี้ก็คือว่าถ้าเกิดว่ามันถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาได้สำเร็จแล้วเลือกมอนสเตอร์ในสุสานของเราหรือในสุสานของอีกฝ่ายหนึ่งตัวเอามอนสเตอร์ตัวนั้นอัญเชิญแบบพิเศษลงมาบน field อ่าผมเริ่มจะสังเกตเห็นอะไรบางอย่างแล้วนะครับว่า ไอตัวธาตุไฟเมื่อกี้จำได้ไหมพอลงมาปุ๊บเลือกมอนสเตอร์บน field ของอีกฝ่ายหนึ่งตัวทำลายทิ้งแล้วก็มอบความเสียหายให้กับผู้เล่นทั้งสองฝ่ายใช่ไหมอันนั้นเป็นเอฟเฟกที่แอบมีความละม้ายคล้ายกับวงแหวนทำลายล้างเนาะเพียงแต่ว่า damage มันก็จะเป็นครึ่งเดียว แล้วทีนี้ไอ้การ์ดเมื่อกี้นะครับผมเป็น Thunderbolt ที่ผมได้แซวๆไปนะครับแล้วทีนี้อีเอฟเฟกของ Grand Soul เนี่ยเป็นชุบชีวิตชัดๆเลยครับเออเหมือนเป็นมอนสเตอร์ที่มีอำนาจในการใช้เวทมนต์อย่างนี้เหรอในการที่อยู่ในเอฟเฟกของมันนะครับและตามด้วยการ์ดใบต่อมาเลยครับผมการ์ดใบนี้คือ Murangres the Elemental Lord ครับผม Murangres the Elemental Lord เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกธาตุน้ำเผ่ามังกรทะเลเลเวลแปดพลังโจมตี สองพันแปดร้อย ป้องกัน สองพันสองร้อย การ์ดใบนี้นะครับผมไม่สามารถอัญเชิญแบบปกติได้จะอัญเชิญได้ก็ต้องมีมอนสเตอร์ธาตุน้ำห้าตัวอยู่ในสุสานของเรานั่นแหละครับแล้วทีนี้เอฟเฟกหลักของการ์ดใบนี้นะครับเมื่ออัญเชิญแบบพิเศษลงมาได้เสร็จเรียบร้อยแล้วให้เราสุ่มทิ้งการ์ดบนมือของอีกฝ่ายไปสองใบครับผมเอสุ่มทิ้งการ์ดบนมือของอีกฝ่ายสองใบซึ่งการ์ดเวทมนต์ที่มีเอฟเฟกต์สุ่มทิ้งการ์ดจากบนมือของอีกฝ่ายสองใบตรงๆแบบนี้ผมนึกไม่ออกนะถ้าท่านผู้ชมนึกออกก็คอมเมนต์มาหน่อยเนาะแล้วทีนี้การ์ดใบต่อมาครับผม Winrose the Elemental Lord ครับ Winrose the Elemental Lord เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุลมเผ่าสัตว์ปีกเลเวลแปดพลังโจมตี สองพันแปดร้อย ป้องกัน สองพันสองร้อย การ์ดใบนี้ก็เช่นเคยครับผมต้องมีมอนสเตอร์ธาตุลมห้าตัวอยู่ในสุสานเราถึงจะสามารถอัญเชิญแบบพิเศษได้แล้วทีนี้นะครับเอฟเฟกต์หลักของการ์ดใบนี้เมื่อมันถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาได้แล้วให้เราทำลายการ์ดเวทมนต์กับดักทุกใบที่อยู่บน field ของอีกฝ่ายครับผมอันนี้ก็พัดขนนกฮาปี้อย่างชัดเจนนะครับและตัวต่อมา Elemental Lord ตัวสุดท้าย Obol Mirage the Elemental Lord ครับผม Obol Mirage the Elemental Lord เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุมืดเผ่าปีศาจเลเวลแปดพลังโจมตี สองพันแปดร้อย ป้องกัน สองพันสองร้อย การ์ดใบนี้นะครับเราจะต้องมีมอนสเตอร์ธาตุมืดห้าตัวอยู่ในสุสานเนาะถึงจะสามารถอัญเชิญแบบพิเศษลงมาได้แล้วทีนี้เอฟเฟกต์หลักของการ์ดใบนี้เมื่อมันถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาเสร็จแล้วเลือกมอนสเตอร์ที่พลังโจมตี หนึ่งพันห้าร้อย หรือต่ำกว่าจากใน deck ของเราหนึ่งตัวเอาการ์ดใบนั้นเพิ่มขึ้นมาบนมือครับถ้าเป็นเอฟเฟกต์นี้ผมจะนึกถึงคริตเตอร์ครับผม <laughs> ซึ่งก็จะเป็นเจ้าตัวสามตานี้อันนี้ไม่ใช่เอฟเฟกต์ของการ์ดเวทมนต์เนาะแต่ว่าเป็นการโยงไปยังเอฟเฟกต์ของมอนสเตอร์ตัวนี้ก็ได้เช่นกันครับผมนี่ก็จะเป็นมอนสเตอร์หกตัวนะครับที่ติดชื่อ Elemental Lord แล้วก็ผ่านไปกับไอตัวเมื่อกี้ Element Saber นะครับเรื่องราวของการเปลี่ยนธาตุของพวกมันเนี้ยก็มีผลกับการใช้มอนสเตอร์ระดับสูงอย่างพวก Elemental Lord เหมือนกันแต่ว่าซีรีส์นี้เนี่ยมันยังมีการ์ดเวทมนต์กับการ์ดกับดักซะด้วยนะครับผมซึ่งดูซิว่าจะ support อะไรได้มากน้อยแค่ไหนเพิ่มเติมไหมการ์ดใบแรกเลยนะครับผมการ์ดใบนี้คือ Palace of the Elemental Lords ครับ Palace of the Elemental Lords เป็นการ์ดเวทมนต์ field การ์ดเวทมนต์ field ใบนี้มีอยู่สามเอฟเฟกต์ครับผมเอฟเฟกต์ที่หนึ่งเลยก็คือว่ามอนสเตอร์บน field ของเราพลังโจมตีป้องกันของมันจะเพิ่มขึ้นสองร้อยคูณจำนวนธาตุของมอนสเตอร์ที่อยู่ในสุสานของเราครับผมซึ่งถ้าโดยมาตรฐานแล้วตัดธาตุเทพออกไปอย่างนี้ก็จะมีหกธาตุใช่ไหมเออซึ่งก็หมายความว่าเอฟเฟกต์ของการ์ดเวทมนต์ field ใบนี้เพิ่มพลังโจมตีให้ได้สูงสุดก็ประมาณสัก หนึ่งพันสองร้อย นะครับแล้วเอฟเฟกต์ที่สองเลยครับผม turn ละครั้งใช้งานได้ตอน main phase ของเราคือเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อ Element Saber หนึ่งตัวจากใน deck เอาเพิ่มขึ้นมาบนมือหลังจากนั้นนะครับผมให้เราข้าม Standby Phase turn หน้าของเราไปครับผม แล้วเอฟเฟกที่สามนะครับ turn ละครั้งเช่นกัน เวลาที่มอนสเตอร์ติดชื่อ Element Saber ที่อยู่บน field หรืออยู่บนมือของเรามีการใช้เอฟเฟกปุ๊บนะครับผมปกติแล้วเราอาจจะต้องมีการส่งการ์ดจากบนมือลงสุสานไปใช่ไหมแต่ว่าเอฟเฟกของราชวังใบนี้นะครับผมมันสามารถให้เราส่งมอนสเตอร์ Element Saber จากใน deck ส่งลงสุสานไปแทนได้ด้วยเช่นกันครับถ้าใครจำไม่ได้ก็ย้อนไปดูเอฟเฟกของพวก Element Saber ได้นะครับที่ว่ามันต้องส่งการ์ดมอนสเตอร์จากบนมือเพื่อใช้เอฟเฟกอะไรบางอย่างเนาะซึ่งมีการ์ดไว้บน field ใบนี้ก็จะสบายเพิ่มไปอีกระดับหนึ่งครับและการ์ดใบต่อมาใบสุดท้ายแล้วครับ Elemental Training ครับ Elemental Training เป็นการ์ดกับดักต่อเนื่องการ์ดกับดักต่อเนื่องใบนี้นะครับผมก็มีสามเอฟเฟกเอฟเฟกที่หนึ่งเลยคือ ตราบใดที่มันหงายหน้าอยู่บนโซนเวทกับดักของเรา การ์ดใบเมื่อกี้ก็คือ Palace of the Elemental Lord มันจะไม่ถูกทำลายโดยเอฟเฟกของการ์ดและไม่ตกเป็นเป้าเอฟเฟกของการ์ดอีกฝ่ายหนึ่งด้วย และเอฟเฟกที่สองของการ์ดใบนี้เลยก็คือว่า turn ละครั้งเลือกมอนสเตอร์ที่อยู่บน field ของเราหนึ่งตัว release ไป และหลังจาก release เสร็จแล้วเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อ Element Saber หนึ่งตัวที่เป็นธาตุคนละธาตุกับไอตัวที่ถูก release ไปเมื่อกี้นะครับเลือกมอนสเตอร์ที่เข้าเงื่อนไขนี้จากใน deck อัญเชิญแบบพิเศษลงมาบน field ได้ และตามด้วยเอฟเฟกที่สามนะครับคือการ์ดใบนี้ที่หงายหน้าอยู่บนโซนเวทกับดักเนี่ยเราสามารถส่งมันลงสุสานไปได้เลยนะ เพื่อที่เราจะทิ้งการ์ดจากบนมือทั้งหมดลงสุสานไป และหลังจากที่เราทำตามเงื่อนไขนี้ทั้งหมดทั้งมวลแล้วนะครับเราทิ้งการ์ดจากบนมือทั้งหมดนั้นอะไปกี่ใบ เราจะสามารถเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อ Elemental Lord ตามจำนวนนั้นจากในสุสานเนี่ยเพิ่มขึ้นมาบนมือได้นะครับเออเรียกว่าแลกการ์ดบนมือเลยนะ เพื่อที่ทำให้เราสามารถได้ Elemental Lord ทั้งหลายทั้งมวลนั้นกลับขึ้นมาบนมือของเรา แน่นอนว่าถ้าจังหวะนั้นเราเพียบพร้อมที่จะอัญเชิญพวก Elemental Lord ทั้งหลายแล้วเนี่ยก็จะสามารถที่จะอัญเชิญลงไปตุ้มตำตุ้มตำเล่นงานอีกฝ่ายหนึ่งได้เลยทีเดียวเชียวนะครับทั้งหมดนี้ก็จะเป็นซีรีส์ของ Elemental Lord แล้วก็ Element Saber นะครับผมเออซึ่งก็เล่นกับเรื่องของการมีธาตุอยู่ในสุสานต่างๆ แล้วมันก็จะส่งผลต่อการได้เปรียบของเรา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการมีมอนสเตอร์ธาตุเดียวกันเยอะๆไปเลยนะครับหรือมีความหลากหลายของธาตุก็ยิ่งดีแบบว่าการ์ดเวทมนต์ field ก็เพิ่มพลังโจมตีให้ได้อย่างนี้เนาะท่านผู้ชมคิดเห็นอะไรยังไงเกี่ยวกับเรื่องซีรีส์ที่ผมเล่าให้ฟังไปนะครับมีใครเคยใช้เคยเล่นอะไรยังไง แล้วก็มีซีรีส์ไหนอยากแนะนำเล่นเพิ่มเติมกับซีรีส์นี้ได้ไหมอย่างเงี้ยก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใด ผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ และเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ